ก็ฟังแต่ละครัง้งก็ฟังองคเดียวเลยไม่ฟังสองสามองพร้อมก,กันเนี่ยมันกตีกันเราชอบองไหนเราก็ไปฟังองคนั้นมันธรรมะของพระเจ้าก,ก็เหมือนอาหารมีหลากหลายด้วยกัน เราชอบรสเผ็ดก็ไปฟังอาจารย์ที่เด็ดดูดเดือดเราชอบรสอาหารแบบจืดชืดชื่ดสบายสบายแล้วก็ไปฟังอาจารย์ที่ท่านสอนแบบนิ่มนวลคนสอนแต่ละคนมีถิ่นิสัยไม่เหมือนกันแต่เนื้อหาสาระของธรรมนี่เหมือนกันต้องสอนสามเรื่องด้วยกันคือหนึ่งละการกระทําบาปทั้งปวงสองสร้างบุญสร้างกุศลทั้งหลายให้ถึงพรสามชำระจิตใจให้สะอาด กำจัดความโลภความโกรธความหลงให้หมดไปแต่วิธีการสอนก็เหมือนกับร้านอาหารบางทีก็เอามาเผาเอามาย่างบางคนก็เอามายำเอามาผัดแต่ก็เป็นอาหารที่กินแล้วก็ทําให้ท้องอิ่มได้เหมือนกันธรรมะถ้าเราปฏิบัติมันก็ทําให้ใจเราสงบกําจัดความโลภความอยากได้เหมือนกัน